สวัสดีพี่ๆน้องๆนะคะ ในมือเรามีบีทรูทกับแครอททำอะไรกินกันดีคะวันนี้ถ้ายังนึกไม่ออกเราก็มาทำความสะอาดปอกเปลือกกันให้เรียบร้อยก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกันค่ะ
หลัง เรา
ก็มาสับแครอทเป็นชิ้นเล็กๆกันนะคะมีบีทรูทด้วยค่ะต่อจากนี้เราก็ลงเครื่องปั่นกันเลยค่ะแครอทเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะด้วยน้ำบีทรูทลงไปปั่นเอาน้ำเหมือนกันค่ะ
อ้อ ได้น้ำ ตามด้วย ว้าว
ได้สีสันที่สวยงามเลยค่ะนำมาพักไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้เรามาเตรียมแป้งกันก่อนดีกว่าค่ะ
เรา
ผสมแป้งข้าวเหนียวกับแป้งมันลงไปด้วยกันนะคะตามไปด้วยสีแครอทแล้วก็สีบีทรูทตามที่เราต้องการเลยค่ะ
ตาม
แล้วก็นวดแป้งให้เข้ากันนะคะ มาถึงตอนนี้แล้วเพื่อนๆนึกออกหรือยังคะว่าเราจะทำอะไรกันดีแทมแทมแทมเราจะทำบัวลอยสามสีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะมาช่วยลุ้นกันว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง นี่ก็เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันค่ะเพื่อนๆในการทำบัวลอยสามสีนะคะคอนเซปต์ของเราก็คือสูตรใครก็สูตรใครค่ะ
คอน ว่า
แต่ตอนนี้สีสันออกมาน่าทานเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆร้อยแล้วก็มาทำน้ำเชื่อมกับกะทิกันเลยค่ะเพื่อนๆของเรานะคะ
เสร็จเรียบ
ก็เราจะใช้กะทิกล่องกับน้ำเชื่อมสำเร็จรูปนะคะเพื่อนเปล่าแล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะ
แล้ว น้ำ
เสร็จแล้วเราก็มาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
ไม่
พูดเยอะแล้วค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ เนื้อของเรานุ่มมากค่ะเพื่อน มันเป็นสีเหลืองของแครอทค่ะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีมีความสุขทุกๆคนนะคะ